โอ๊ยเจ็บ
มาเตรียมแนวเฮ็ดกินแลงจ้ะ
ไม่เป็นไร
ปอกฟักก่อน
เช็ดน้ำตาของเธอออกไปเถอะ
เตรียม
แม่
แกงจืดจ้ะแกงจืดต้มจืด
โอ๊ยเจ็บ
เตรียมฟัก
ไม่เป็นไร เช็ดน้ำตาของเธอออกไปเถอะ
ฝานฟัก
ใช่ฉันทำเข่าของฉันเจ็บ
แม่แม่
เออสิต้มจืด
ไม่เป็นไร
แม่ฝานหมักฟัก
ของเธอออกไปเถอะ
ฝานหมักฟักไว้ก่อน เตรียมเตรียม
ใช่ ฉันทำเข่าของฉันเจ็บ
เตรียมของไปถ้าต้มจืด
โอ๊ยเจ็บ ไม่เป็นไร เช็ดน้ำตาของเธอออกไปเถอะ แม่
เฮ็ดแนวเฮ็ดกินแลง
ฉันทำเข่าของฉันเจ็บ โอ๊ยเจ็บ ไม่เป็นไร เช็ดน้ำตาของเธอออกไปเถอะ แม่ ใช่ ฉันทำเข่าของฉันเจ็บ โอ๊ยเจ็บ ไม่เป็นไร เช็ดน้ำตาของเธอออกไปเถอะ
ฝานหมักฟักจ้ะพี่น้อง
แม่
ฝานหมักฟักต้มจืด
ฉันทำเข่าของฉันเจ็บ โอ๊ยเจ็บ ไม่เป็นไร เช็ดน้ำตาของเธอออกไปเถอะ
ฟักอ่อนๆจ้ะพี่น้องมึงเลย
ใช่ ฉันทำเข่า
ฟักอ่อน
โอ๊ยเจ็บ ไม่เป็นไร เช็ดน้ำตาของเธอออกไปเถอะ
ๆหากระดูกหมูบ่มี ก็จะมาต้มใส่ไก่ให้บาดนี้
แม่ ใช่ ฉันทำเข่าของฉันเจ็บ โอ๊ยเจ็บ ไม่เป็นไร เช็ดน้ำตาของเธอออกไปเถอะ แม่ ใช่ ฉันทำเข่าของฉันเจ็บ
มันอ่อนๆจ้ะพี่น้องมันจังแซ่บ
ไม่เป็นไร
ต้มจืด
เช็ดน้ำตาของเธอออกไปเถอะ แม่
แม่แม่
ฉันทำเข่าของฉันเจ็บ
อืม
โอ๊ยเจ็บ
ต้มจืดให้บักลากินบักลาสิกินจะบ่มาเวว
เช็ดน้ำตาของเธอออกไปเถอะ
หายแม่แม่
อืม
แม่
อืม
แม่
หยังลูกล่ะ
น้ำจืด
หืม ต้มจืด
ไม่เป็นไร
ต้มจืด
แม่แม่
เช็ดน้ำตาของเธอออกไปเถอะ
แม่ กิน
อืม
แม่กินตุนดูดูแม่
อืม
ตุน
ใช่
ทำเข่าของฉันเจ็บ
ตุน
เออ
โอ๊ยเจ็บ
ต้ม
ตุนตุนตุน
เช็ดน้ำตาของเธอออกไปเถอะ
ไม่อ่อนๆอยู่หรอกหันเอาออก
ใช่ ฉันทำเข่าของฉันเจ็บ โอ๊ย